ก็สวัสดีนะครับผมสุนนท์จาก Marty Watch Movie มาร์ตี้จอมเมืองหนังนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับ
สวัสดีครับพี่โอนิติเทพครับโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับแล้วเราก็มาดูภาพยนตร์เรื่อง Quantumania กันอีกรอบฟันตัมก็มีภาษาไทยนะ
อ่าฮะ
แฟนแฟนตุ้มมาเนี่ย
ไอ้ <laughs> จริงๆก็อ่านว่า Quantumania นะครับผม
ครับ
ก็ภาพยนตร์ลำดับ
บางคนบางคนก็อ่านควอนตัม
เอ้ยนะครับ
ควอนตัมนะครับ
ควอนตัมครับผม ก็ภาคนี้ภาคที่สามแล้วนะพี่โอเนาะ
ภาคที่สามแล้ว
ครับ
เป็น เรื่องที่ห้าที่แอนท์แมนปรากฏตัว
อือหือ
นะก็เริ่มจาก
อ่า Ant-Man หนึ่ง
แอนท์แมนภาคแรก
กัปตันอเมริกา Civil War
แล้วก็มาไป กับชายกัปตันอเมริกาแล้วก็แอนท์แมนมาอีกภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ไปเอ็นเกมนะครับแล้วก็มา
อ่า ในเรื่องนี้
แอนท์แมนภาคนี้แล้วนอกจากตัวแอนท์แมนเนี่ยก็จะมีตัว ภรรยา ลูกสาว พ่อตาแม่ยายซึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันเรื่องนี้จะว่าเป็นหนังครอบครัวก็ได้นะหนัง Family
ใช่ครับผม โฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ของครอบครัว
นะครับ
อาจจะน้อยนะ เพราะต้องแบบปูไม่ให้ตัวร้ายหลักของเรื่องนะครับผมอย่าง
มัน ภาคเอ่อมันมันมีความเป็นทั้งแอคชั่นผจญภัย
อืมครับ
ตลกแอนท์แมนนี่ต้องยืนพื้นว่าเป็นหนังตลกไว้ก่อน
ใช่ฮะ
นะเพราะว่าบางคนอาจจะที่เพิ่งหลายๆคนเลยเขาเห็นตัวอย่างโฆษณาของภาคสามเนี่ยเขาก็เข้าใจว่ามันจะผิดมันจะแตกต่างจากภาคหนึ่งภาคสองซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองเพราะว่ามันเป็นหนังเหมือนกับเขาว่าเป็นหนังขนาดเล็กเล็กกว่าพวกไอรอนแมนพวกกัปตันอเมริกาเขาก็เลยเข้าใจว่า
ใช่ คน
แอนท์แมนเนี่ยเป็นแค่ตัวรองๆเพราะว่าใน
ใช่ฮะ
ขนาดเอ็นเกมโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ยังทำอ้าวคุณเป็นใครจำไม่ได้อะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนกับถูกเหยียดอะ
ใช่ฮะ
แต่พอมาตัวอย่างภาคนี้มันยิ่งใหญ่แล้วเราหลายๆคนที่เขาดูหนังมาเวลเขาก็จะสังเกตว่าถ้าหนังภาคสามของซูเปอร์ฮีโร่ทุกตัวนี้มันจะยิ่งใหญ่อลังการทุกเรื่องทุก
เรื่องนะครับ
ทุกชุดนะครับเขาก็เลยอาจจะมาดูครั้งนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกโดยที่ไม่ดูภาคหนึ่งภาคสองเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รู้เลยว่า
อืม ครับ
อารมณ์ของภาคหนึ่งภาคสองเป็นยังไง
ครับ
แล้วพอมามีเจอบทตลกอย่างที่เราเคยเห็นในภาคหนึ่งภาคสองก็เกิดอาการรับไม่ได้ว่าทำไมหนังมันไม่สู้กันตั้งแต่ต้นจนจบแบบเอ็นเกมเลยจะเอาขนาดนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหอันนี้มันอันนี้
มันก็เกินไปเอาขนาด
อันนี้คือจะพูดเองง่ายๆนะครับผมมันคือจุดเริ่มต้นของมหามหากาพย์ saga Multiverse Saga เนาะซึ่ง Multiverse ก็สื่อให้เห็นอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่ได้มีตัวตนเดียวในจักรวาลมีผมหลายตัวตนพี่โอหลายตัวตนอาจจะเป็นเวอร์ชั่นตุ๊ดเวอร์ชั่นแต๋วหรือเวอร์ชั่นเกเรหรือแบบเวอร์ชั่นแมนแมน
ทำไมมันมีแต่เวอร์ชันนี้ สามจักรวาลเลยทั้งหมด
อ่าครับผมเบื้องต้นอาจจะมีผมหลายเวอร์ชันผมยาวเวอร์ชันผมสั้นเวอร์ชันเป็นตุ๊ดเวอร์ชันอะไรแบบนี้ครับผม
อ่า
คอนเซ็ปต์ multiverse อ่ะอ่า
ก็ เราเราทุกคนก็เคยมีความฝันใช่ไหมครับด้วยความฝันก็คือตัวตนเราอีกจักรวาลหนึ่งนั่นเป็นเรื่องจริงในอีกจักรวาลหนึ่งพี่โอฝันดีๆทุกทุกครั้งทุกคืนแสดงว่าพี่โอตัวตนพี่โอในจักรวาลอื่นก็มีความสุขเช่นกันนะครับ
ครับ อ่า อ่า อ่าแล้วก็มีตัวแปรเยอะด้วยนะครับผม
อันนี้ยังไม่ได้บอกว่านี่โปสเตอร์ที่เขาแถมมาจากโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับ
ครับผมอ๋อ
แล้วก็นี่เป็นโปสการ์ดของสัปดาห์แรก ซึ่งผู้ชมรอบปกติจะสองอันนี้สองที่สองที่ได้รับชุดหนึ่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็ดูกันมาคนละ สามสี่ รอบแล้ว เราก็เลยมีเยอะ พี่โอวันนี้ไม่ได้เอาของ IMAX มา ซึ่งพี่โอโชว์ให้ดูในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ
อืมครับ
คลิปสำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึงความคาดหวังของคนที่เขาผิดหวังและคนที่เขาสมหวัง
อ่า
เมื่อกี้นี้พี่โอพูดไปแล้วว่าคนที่เขาผิดหวังเนี่ยเพราะเขาคาดหวังว่ามันจะยิ่งใหญ่แบบสุดๆ แล้วก็ไม่มีตลกจะเข้มข้นจะดราม่าจะต้องมีแบบว่าคนสำคัญของเรื่อง
ได้ฮะ
ตายอะไรประมาณนี้ ต้องแบบว่าเหมือนเหมือนแม่ แม่แม่สไปเดอร์แมนไอ้อานะนะป้าเม
อ่าปาเม ปาเม
อะไรเนี่ยจะต้องจะต้องขนาดนั้นจะต้องดูต้องตั้งตาท่วมออกจากโรงเป็นพวกโจ๊กเกอร์เป็นพวก
อ่า
ดี ซี อะไรประมาณนี้
ไม่ไหวฮะอย่างนั้น
จะต้องจะต้อง dark จะต้องหมองหม่นซึ่งหลายๆคนชอบแบบนั้น
เออ
นะครับซึ่งคนนั้นพวกนั้นพวกนั้นจะไม่ใช่แฟนคลับของ
มัน
Marvel แล้วก็ไม่ได้ตามดู Ant-Man หนึ่ง สอง
ใช่ใช่ส่วนพูดถึงความประทับใจกันบ้างนะครับผมก็คือหนังเนื่องจากเป็นหนังครอบครัวเนาะเปิดเรื่องมามันก็รู้สึกว่าทำให้เรายิ้มตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าความคิดคติสอนใจอย่างที่พระเอกพูดอ่าพระเอกนะครับผมพูดในตอนแรกเนาะอ่าจงเรียนรู้ที่อ่าเรียนรู้จากความล้มเหลวกล้าที่จะเสี่ยงนะครับผมเพราะอ่าชีวิตหลังจากช่วงนึงอ่ะมันจะทำให้เรารู้ว่าจุดจุดหนึ่งของชีวิตอ่ะมันมีโอกาสให้เราเติบโตได้เสมอซึ่งตรงกับคอนเซปต์ว่า multiverse นะครับผม
อ่า อะไรนะจง จงเปิดช่องให้เติบโตได้เสมอนะครับแล้วก็ไม่มี
อ่านั่นแหละครับผม
ไม่มี ความว่าสายเกินไปสำหรับการเลิกเป็น
คน
คนเลวๆเออ
หรือคนเฮงซวยนะครับผมคำพูดนี้ก็กระตุกจิตกระชากใจเหมือนกันนะสำหรับบางคน
เออมันไม่ใช่บางคนบางคนจะรู้สึกตัวว่าเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องทำดีหรือไม่จำเป็นจะต้องปรับปรุงตัวเลยเพราะสายเกินไปแล้ว
อ่าฮะ
มันไม่มีอย่างไม่มีไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นความจริงเลยนะครับคนอายุแปดสิบก็ปรับปรุงตัวได้เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ครับ
เออคนที่ ทำอะไรมานาน เจ็ดแปด ปีแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้แต่
เฮ้ยใครเนี่ย
หมายถึง
ลุงแคงหรือคังเกอร์เลอร์ ลุงแคงลุงแคงนะครับผม
เอาไม่เอาไม่เอาเราเราไม่พูดอะไรขนาดนั้นนะครับเราไม่เราไม่ไปจักรวาลนั้น
อ่าครับ อ่า
เราอยู่จักรวาลนี้
เดี๋ยวโดน ที วี เอ รวบนะครับผมปรับทัศนคตินี่จะยุ่งนะ
เออ
ครับก็เบื้องต้นพูดถึงความประทับใจก็อย่างที่บอกไปฮะเนื่องจาก dialogue คำพูดแล้วก็ประเด็นเนื้อหาของหนังเนี่ยค่อนข้างจะสื่อกินใจเรานิดนึงถึงอาจจะไม่ได้แบบดราม่ามันอาจจะน้อยนิดแต่ก็
เป็นไงได้
มันก็กลบด้วยความบันเทิงอ่ะเสียงหัวเราะเสียงเฮฮาแล้วก็อ่าฉากในควอนตัมนะครับผมที่แบบสเกล ซี จี เอฟเฟกต์อะไรเนี้ยก็ดีดีกว่าเรื่องก่อนๆนะพี่โอใช่ไหม
ครับ
อ่า
เรา พี่โอพูดถึงคนที่ดูแล้วไม่ชอบไปแล้วนะส่วนเนี่ยเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ดูแล้วชอบนะครับเพราะว่ากลุ่มคนที่ไม่ชอบนี่บางคนเขาให้ห้าให้หกเองกลุ่มคนที่ชอบก็แปดเก้าสิบว่ากันไป
อืม อ่า ครับ
ต่างต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเองแล้วเราก็มีเหตุผลของเราอย่างที่แจ้งชี้แจงให้ฟัง
ผมก็ อ่า ก็เนื่องจากว่ารู้ว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของมหามหากาพย์ saga multiverse เนาะอันนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งความหวังไว้สูงหวังว่าคือแบบ
ฮะ ใช่เหมือนกันคิดเหมือนกัน
เออ
คิดเหมือนกันว่าเอ้านี่มันแข่งตัวแรกนี่เรายังเจอแข่ง The Dynasty อะไรอีก
เออตัวแปรมหาศาลนะครับ
มัน มันจะต้อง เออจะเอาแบบว่าสุดยอดตั้งแต่แรกเลยแล้วต่อไปจะดูอะไรล่ะ
ใช่ถ้างั้นถ้าคุณจบนี่คุณมาเสียใจทีหลังนะอ้าวจบแล้วเหรอ saga ต่อไปคุยอะไรกันดีอ่ะคือมันตันก็คือจักรวาลหนึ่งคิดคุณคิดว่าใหญ่แล้วใช่ไหมอวกาศ
เออ
แต่อันนี้คืออวกาศที่ใหญ่แล้วเป็นเวอร์ชัน multiverse ก็คือมี หลายจักรวาลนะฮะคุณไม่รู้ว่าเจอธานอสเวอร์ชันดีเวอร์ชันเลวหรืออะไรเงี้ยแล้วคือแบบ สิ่งที่กำลังจะเจอสิ่งที่กำลังจะเจอหลังจากเนี้ยคือศึกอะไรนะพี่โอศึก survival ที่จะให้เหลือจักรวาลเดียวอยู่รอดนะครับผม
ครับ
อันเนี้ยคือมัน อ่ะเนื้อเรื่องมันจะบีบมันจะค่อยๆ build up แล้วนะครับผมหลังจากนี้ค่อยๆ build up ขึ้นทีละเรื่องนะเพื่อบีบเข้าสู่บทสรุปนะครับผมซึ่งเราจะได้รู้บทสรุปก็คือใน
อืม
Avengers Secret War
ครับ
นะครับผม
อ่ะพี่โอ้ยขอถามในฐานะคนที่ไม่ใช่แฟนคลับมาเวลแล้วก็เกิดความชอบดูเรื่องนี้แล้วอยากจะติดตามต่อเนี่ยจะต้องดูอะไรต่อบ้างต่อจากนี้
ครับ หลังจากนี้นะครับผมต้นเดือนหน้าเอ้ยไม่ใช่สิเดือนพฤษภาคมนะครับจะมี Guardian of the Galaxy อันนี้จะเป็นมหากาพย์บทสรุปซึ่งมันก็คืออยู่
เราเห็นตัวอย่างหนังกันแล้ว
ใช่ก็คือมันแต่ไม่ได้สำคัญอะไรมากกับ Multiverse Saga นะครับผมเพราะ Multiverse Saga เรื่องต่อไปที่ให้จับตามองเลยก็คือซีรีส์โลกิซีซั่นสองครับผมที่เราจะ
จะมาเมื่อไหร่ครับประมาณ
น่าจะประมาณเดือนมิถุนายนครับผมพฤษภามิถุนายนนี่แหละเนาะ
อืม แล้วใน end credit ของเรื่องนี้บางคนอยู่ไม่ถึง end credit นะอยู่ให้ถึงนะครับมีสองตัว
อืม
นะครับตัวตัวตัวแรกก็จะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้
Multiverse Saga นะครับผม
อ่า ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็จะโยงไปถึงเรื่องอื่นๆในจักรวาลนี้
ใช่ครับผม
ครับในพหุพหุจักรวาล
ซึ่ง พหุจักรวาลซึ่งถ้าเกิดตามดูมาตั้งแต่ซีรีส์โลกินะครับผมให้ดูเลยก็ได้อ่ะมหากาพย์ saga Multiverse มันเริ่มต้นให้เลือกให้นับหนึ่งที่ซีรีส์โลกินะฮะตามด้วยสไปเดอร์แมนด็อกเตอร์สเตนและก็มาเรื่องนี้ครับผม
อ๋อ
ที่ค่อยๆบิวอัพเรื่อยๆเรื่อยๆเกี่ยวกับประเด็น
ครับ
multiverse ส่วนเรื่องอื่นไม่จำเป็นต้องดูก็ได้
ครับ ก็คือถ้าใครที่มาใหม่แล้วอยากจะย้อนดูให้ไปเริ่มต้นที่โลกินะครับ
ใช่ครับผมคุณจะเข้าใจ scope ว่า Multiverse Saga Multiversal War รอบแรกมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและรอบที่สองที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ใน Avengers Secret War คุณจะได้เห็นอะไรบ้างขอบอกได้เลยว่าคืออภิมหาความยิ่งใหญ่ที่ Marvel จะสร้างให้ใหญ่กว่า Endgame อันนี้คือผมดิวไว้ก่อนเลยไม่ไม่กลัวหน้าแหกเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
Avengers Endgame คือศึกใหญ่ระดับจักรวาลของจักรวาลเดียวแต่ ของ Secret War กับ Avengers Kang Dynasty เนี่ย มันจะมีหลายจักรวาลเข้ามาห้ำหั่นกันให้เหลือจักรวาลเดียวนะครับผม
ครับ
ซึ่งเรามารอลุ้นกันตรงนี้ครับว่าเราจะเจอใครบ้าง X-Men Fantastic Four หรือแบบไอ้พวกหนังเวอร์ชันเก่าๆนะครับผม Marvel อาจจะดึงเข้ามาร่วมในจักรวาลเป็นเครือเดียว
อืม ก็ติดตามข่าวสารนี้ได้ตลอดนะครับทางช่องของเรา
อืม
และช่องช่องของทั้งพี่โอทั้งของมาร์ตี้นะครับทั้งเพจ แล้วก็ทั้ง YouTube TikTok ด้วย
ใช่พี่โอจะเน้นไปทาง YouTube ส่วนตี้จะเน้นไปทางเพจนะครับผมเขียนคอลัมน์วิเคราะห์ประเด็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในมหาศึกอ่า
ครับ
Multiverse Saga รอบที่สองนะครับผม
ก็ติดตามใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่ต้องตัวตกข่าวหรอกเพราะว่าเราคุยกันตลอด
ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง
นะครับ
Marvel เนาะ
เรื่องเรื่องอื่นๆเรามีความเห็นไม่ค่อยตรงกับคนอื่นเท่าไหร่เราก็
ใช่ครับ
เราก็เลยจะไม่ค่อยพูดนะครับ
ครับผมส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็คือคุณอยู่ฝั่งเดียวกับเราเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบคุณก็อยู่ฝั่งเดียวกับเราครับผมเราเปิดรับความเห็นที่แตกต่างเนาะไม่ได้แอนตี้ไม่ได้อะไรมาก
เขาเขาเขาเปิดดูเราเขาก็แสดงว่าเขาอยู่กับเราแล้ว
ใช่ใช่ครับผมก็ให้
เรามีความคิดเห็นแตกต่างก็คุยกันได้อยู่ดี
ใช่แตกต่างไม่จำเป็นต้องแตกแยกนะครับผมแต่ต้องอธิบายสาเหตุได้ว่าคุณไม่ชอบเพราะอะไรไม่ใช่แบบพูดตามกระแสบทอย่างนั้นบทอย่างงู้นบทอย่างนี้คือผมดูแล้วบท ถ้าคุณดูแบบละเอียดคุณจะเข้าใจว่าบทมันอธิบายทุกอย่างในเนื้อหาแล้วเว้นแต่ว่าคุณดูไปกดโทรศัพท์ไปแล้วพลาดช่วงช็อตสำคัญอันนี้คุณจะหาว่าหนังเป็น plot hole ซึ่งผมขอบอกเลยว่าไม่จริงครับ
มีคนบอกว่าทำไมทำไมมดเก่งจังแล้วมันก็แอนท์แมนอ่ะมันไม่ใช่แมลงสาบนะ
เออ
อ๋อ เดี๋ยวรู้อายุพี่โอชอบมิเชลไฟเฟอร์
พี่โอ อ่าส่วน
ชอบแม่ฮะตัวแม่
ส่วนตี้นะครับผม
แม่ก็คือคนที่อายุตั้งแต่สามสิบขึ้นไปจะชอบคนนี้มากเลยเขาเขาแสดงหนังหลายเรื่องโดยเฉพาะหนังตลกโรแมนติกหนังไซโคหนังโรคจิตหนังแอคชั่นเล่นหมดมิเชลไฟเฟอร์ไมเคิลดักลาสก็คือแต่ก่อนเป็นเล่นหนังคาวบอยนะ
อืม อืม อ่า
สองคนนี้ คือเราบางคนอาจจะงงว่าคนแก่สองคนนี้ทำไมมันเล่นฉากแอคชั่นด้วยเพราะว่าเขาเคยเล่นมาก่อน นะครับเป็นเป็นดาราดังก็คือเรื่องนี้นอกจากจะดึงดูดวัยรุ่นอย่างเราได้ก็สามารถดึงดูดผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วย
อืมนั่นแหละครับ ใช่ครับ
เพราะสองคนนี้ตัวดุมากแล้วก็ยังมีตัวตัวที่เป็นนักแสดงรับเชิญนะคนนั้นเสียดายมาน้อยบิลเบอร์เล่จาก Ghostbuster
มาน้อยแต่มานะแต่ก็เรียกเสียงฮาได้กลุ่มๆนะครับผม
อืม ครับ
ก็เบื้องต้นนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยชอบไปที่โจนาธานเมเจอร์นะครับผมบิ๊กบอสตัวร้าย
อ๋ออันนี้ตัวนั้นตัวนั้นคนต้องชอบอยู่แล้วใครไม่ชอบโจนาธานเมเจอร์ก็เลิกดูไปได้เลย
คือแบบ ถ้าเกิดถ้าเกิดคิด
เพราะว่าจะต้องทนดูอีกหลายเรื่อง
เออเพราะถ้าเกิดคิดแบบเหมือนจักรวาลของหนังหม่ำเนาะหนังอะไรนะวงคำเหลามันอาจจะตลกนะครับผม
เออ เออถ้าบอก พอบอกดูหนังพี่หม่ำไม่ชอบพี่หม่ำนี้ก็เลิกดูไปเลย
ใช่ครับแต่นี่คือแบบมันคือแสดงคนระดับเลยนะฮะอันนี้คือฉากขำฉากฮาคือเขาทำให้แสดงให้เห็นว่าเนี่ยมืออาชีพมันทำยังไงครับผมที่ทำให้แสดงเป็นตัวละครเดียวกันโดยคนเดียวกันแต่หลายบุคลิกหลายตัวตนหลายคน
นะครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเออไอ้เหี้ยมันทำให้เราเชื่อได้ว่ามันคือคนละคนกันน่ะ
ครับเดี๋ยวพี่
คือยากนะครับผมทักษะการอย่างเงี้ย
พี่โอดูดคำหยาบออกนะ
อือ ได้เลยครับ คือแบบเฮ้ยคุณแสดงได้ขนาดนี้แล้วถ้า อันนี้คือต้องสุขภาพจิตคุณต้องแข็งมากๆเลยนะถ้าเกิดอินกับ inner กับบทบาทมากเกินไปคือแบบ
อ้าวใครที่ดูเธอกับฉันกับฉันมาแล้วบอกว่าโอ้โหเก่งจังเลยแสดงเป็นสองคนได้เนี่ยมาดู
อ่า
อย่าลืมมาดูแอนท์แมนด้วยนะครับ
มาดู ครับผมมาดูความ
เก่ง เขาแสดงเป็นหลายคน
ความ นะ
ไม่ใช่แค่แข่งตัวเดียวที่แสดงเป็นหลายคนไม่ใช่โจนาธานเมเจอร์มันก็มีฉากบางฉากที่พระเอกกับนางเอกไปตกอยู่ในเหตุการณ์ความเป็นไปได้หลายทาง
ก็มี อ่า อ่า
อะไรนั่นแหละที่ต้องแบ่งตัวเป็นหลายตัวนะ
พายุของความเป็นไปได้นะครับผมพายุความน่าจะเป็นอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะเบื้องต้นก็อย่างที่บอกครับผมชอบอ่าโจนาธานเมเจอร์เนาะส่วนคนที่สองก็ชอบแคสซี่แลงถึงแม้ว่าบทนางมันจะไม่ค่อยเท่าที่คาดหวังไว้เท่าไหร่นะ
สำหรับสำหรับส่วนตัวของพี่โอเนี่ย ในห้าคนของครอบครัวเนี้ยแคสซี่แลงแน่นอนว่าสวยที่สุดเป็นคนที่วัยรุ่นชอบมากที่สุดแต่
ใช่
inner ของเธอสำหรับพี่โอแล้วเธอยัง ตาลอยเหมือนเธอกำลังเล่นกับ blue screen green screen อยู่เธอไม่ได้อยู่ในตรงนั้นจริงๆแต่เธอสวยนะครับอันนี้เราไม่เถียงก็ก็ถือว่ายังใหม่ยังเด็กแต่มีโอกาสพัฒนาฝีมือไปได้อีกเยอะนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับผม ก็อ่ะเบื้องต้นให้คะแนนแบบเป็นแฟนเป็นติ่งเนาะก็ให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบไปเลย ส่วนให้คะแนนแบบนักวิจารณ์หนังก็ให้อ่ะ
เอ้า
แปดจุดห้า อ้าวอันนี้คือเป็นกลางแล้วนะพูดตรง
นี่ติ่งติ่งติ่ง เก้าจุดห้า
ติ่ง เก้าจุดห้า
พี่โอไม่ติ่งพี่โอให้สิบเต็ม
โอ้โห
เพราะว่า
แล้วถ้าแล้วถ้าเกิด Secret War กับ Infinity เอ้ย Secret War กับอันนี้จะไม่ให้พันเต็มสิบเลยครับ
ไม่ไม่ เคยเรียนทฤษฎีเอ่อพี่โอติดตามข่าวกรมอุตุนิยมวิทยาตลอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้เขาจะแบ่งระดับของแผ่นดินไหวระดับห้า
อ่ะ อ่าฮะ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบสมมติว่าที่เราเคยเจอสึนามิน่ะคือระดับเก้าใช่ไหม
อ่าฮะ
เนี่ยเขาบอกว่ามันมีระดับที่สูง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 กว่านี้อีกเต็มที่คือสิบสอง แต่ถ้าสูงกว่านี้ไปอีกเนี่ย มันก็ยังคงเป็นสิบสองอยู่เข้าใจไหม
เข้าใจครับผม
เพราะฉะนั้นสมมุติว่านี่คะแนนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย Endgame ของพี่อ๋อยอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้
อืม
แต่ก็เรียกมันว่าสิบ
อืม
เรื่องนี้อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่มันก็คือสิบ
อ๋อ
คือมันไม่สามารถหักคะแนนได้แต่ว่าคะแนนมันล้นไปเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้
อ๋อเบื้องต้นก็อยู่ที่หลักความชอบอะเนาะ
คือคืออย่างนั้น อ่าคืออย่างนั้นคือเท่ากับว่าเหมือนกับว่า
แต่
ถ้าพอใจพอใจจนไม่มีจุดให้หักคะแนนแล้วเนี่ย พี่โอก็จะให้สิบเต็มแต่ถ้าความพอใจนั้นมันล้นไปเท่าไหร่
ครับ
มันก็ไม่สามารถพูดอะไรที่มันเกินสิบได้
ได้ครับอ่ะใน
ใช่ไหม ก็อันนี้ก็คือเข้าใจในเกณฑ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ ในเฟสสี่เฟสห้าคุณพี่โอชอบอะไรสุดนะ
เฟสเฟสเฟสห้ายังไม่รู้เลย
เฟสห้ามีแค่เรื่องเดียว Ant-Man มันคือหนังที่ดีที่สุดในเฟสห้าเพราะตอนนี้มีเรื่องเดียว
ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่เถียงนะครับผมเห็นหลายเพจเล่นกันแต่ ถ้าเกิดเราวัดตามความชอบเนาะในเอาเฉพาะมหากาพย์ Multiverse Saga เนี่ยอันนี้ชอบตรงสไปเดอร์แมนมากสุดลองมา Doctor Strange แล้วก็เรื่องนี้แต่ถ้าเกิดว่านับเรื่องนี้เฉพาะในตระกูลหนัง Ant-Man เนี่ยอันนี้ผมชอบให้ภาคนี้เยอะที่สุดรองลงมาคือภาคหนึ่งตามด้วยภาคสองครับผม
อ่าเหมือนกันครับเหมือนกัน
เอ้ยเหมือนกันเลยนะครับผม
เหมือนกันเพราะภาคสองมันไปตัวตัวประกอบมากไปเยโกสอะไรเนี่ย
อืมแล้ว
ที่โอ้ว่ามันนอกมันลอกเรื่องไปหน่อย
แล้วมันมันหนังคือหนังไม่มีตัวร้ายอ่ะเนาะพี่โอใช่ไหมภาคสองมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ
อืม ใช่
ก็ตามนั้นครับผม
เออเยโกสนั่นจะไปเล่นในเรื่อง
อ่า Thunderbolt นะครับผม
เออ ครับ
ศึกรวมมหาวายร้ายไว้สู้กับคนที่ร้ายกว่าก็คือคล้ายๆ Suicide Squad ของ Marvel
ครับ
ครับผม
ใช่เหรอของ ดี ซี
เออ
ของของเจมส์กัน
พูดอย่างนี้ Suicide อ่า Suicide Squad เวอร์ชัน Marvel
ครับ
พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะครับผม เบื้องต้นก็เนื้อหาสาระเนี่ยเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผมติดตามข่าวสารของ Marvel ได้ต่อไปนะครับผมในช่วง อ่าของ Guardian of Galaxy ภาคสามเนาะมหากาพย์ปิดบทสรุป
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันชนกันอย่างนี้ถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอกันก่อนการเดียนนะครับถ้าไม่มีโอกาสก็รอการเดียนเลย
อ่าครับผมหรือเรื่องเรื่องที่เราเล็งไว้อ้าวจอห์นวิกสี่ดีกว่าอ่ะต้องงี้ดีกว่า
อ่ะแต่ว่า นี่ ก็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 ไม่แน่ไงแต่ว่า
อ่า
หมายความว่าถ้ามีโอกาสเพราะว่ามันมีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆอาจจะถามหาว่า Ant-Man ฉายทั้งทีแต่เรายังไม่ได้คุยคู่กันเรื่อง Ant-Man แต่เราไปคุยเหงาเท่าวานไปคุยอะไรอีกเรื่องนะ
อ่า
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ Magic Mike
เออนั่นแหละเราคุยสองเรื่องนั้นในขณะที่ Ant-Man ฉายแล้วแต่เราไม่คุยได้ยังไง
ใช่ครับผมก็ถือว่า
ก็โอเควันนี้เจอกันแล้วครับ
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นการโคจรกันของสองซุปตาร์นะครับผมของวงการมาเวลเนาะ
ครับ
อันนี้ก็อวยเกินไป
ไม่ไม่
อ่ะ
ก็บอกว่าอันนี้ในฐานะของแฟนคลับมาเวลนี่ในฐานะของคนดูทั่วไป
อ่าครับผม
ที่ไม่ใช่แฟนคลับนะครับ
ครับก็เบื้องต้นเนื้อหาสาระของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบพระคุณพี่โอนะครับผมที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณน้องตี้ด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม
ครับพบกันในคลิปอื่นๆครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไปพี่โอ